ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะได้มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตอนนี้ 3 คดีใหญ่ๆนะคะ ของท่านอดีตนายกนะคะ ท่านนายกเองรวมไปถึงเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้มิถุนายนค่ะ มิถุนาเดือดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันในรายการนะคะ พร้อมกับที่ดิฉันเนี่ยจะขอให้อาจารย์ช่วยในการวิเคราะห์นะคะ เรื่องราวของการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้เราได้รับฟังกันนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในต่างประเทศ แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยเรื่องราวของการเมืองในประเทศที่กำลังน่าติดตามกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไล อาจารย์จะได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณปริยาและท่านผู้ฟังนะครับขออนุญาตรายงานตัวหลังจากห่างเหินไปได้ประมาณเกือบ1 เดือนนะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคิดถึงอาจารย์ค่ะ
ก็เรียกว่าหายไปเพราะว่ามีภารกิจสำคัญไม่อยากจะกล่าวถึงนะครับในเรื่องของภารกิจสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับเดือนมิถุนายนก็เป็นเดือนที่ ท่านผู้ฟังก็ดีคนไทยทุกคนก็ต่างก็เรียกว่าลุ้นระทึกกันพอสมควรนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับในเรื่องของ โดยเฉพาะเรื่องของคดี ของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรในเรื่องของท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
และโดยเฉพาะยิ่งของการยุบพรรคก้าวไกล
อืม
ทุกคนก็ลุ้นระทึกกันมากนะฮะว่าการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรมันจะเคลื่อนไหวมันจะ
ค่ะ
ระส่ำมากน้อยไหนอย่างไรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มันมีการลุ้นระทึกกันมากแต่ก็ปรากฏว่าพอผ่านวันที่ 18 อังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมันก็เรียกว่าผมก็ลุ้นพอสมควรแต่เป็นการลุ้นที่เรียกว่าบังเอิญผมก็เป็นที่จิ้งจกตัวเล็กๆอย่างที่มีการ
อืม
พูดกับคุณพีรยาและทีมงานของเราเนี่ยมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรมากมายเนี่ยนะฮะคาดการณ์กันไว้แล้วเนี่ยมันก็คงจะมีการเลื่อนกันแล้วก็ยืดไปอีกนานแต่ยาวนานกันขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องดูถึงสถานการณ์ของการบ้านการเมืองในขณะนี้เนี่ยนะครับ
อืม
แต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยบังเอิญท่านติดโควิดนะครับท่านก็บอกว่าอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับแล้วท่านก็ลาในเรื่องของตั้งแต่วันศุกร์ที่
อืม ค่ะ
14นะครับแล้วท่านก็บอกว่าจะทำงานกลับมาทำงานในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านก็บอกท่านติดโควิดจริงๆแล้วถ้าจะติดโควิดจริงหรือไม่จริงเนี่ยโอเคก็ผมไปก้าวล่วงที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์ท่านเนี่ยนะครับแต่น่าจะเตรียมการในเรื่องของการที่ว่าท่านก็คงจะไปพินิจพิเคราะห์ดูว่าท่านจะอยู่หรือท่านจะลาออกหรือจะอย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่าท่านเป็นคนใจสู้นะฮะแล้วท่านก็ มีการ เรียกว่ามีการเตรียมการพอสมควรแต่ทีมกฎหมายท่านเนี่ยก็เรียกว่า เอาเรื่องพอสมควรนะครับจะขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามวันอังคารเนี่ยนะฮะในเรื่องของ คดีความของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรก่อนนะครับในเรื่องตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามีเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยในเรื่องของท่าน อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยท่านก็ไปนะครับไปที่ศาลอาญานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ศาลอาญาก็ท่านก็ไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนสักหลายปีที่ผ่านมาท่านก็ไปพูดในเรื่องของคดีหมิ่นในเรื่องของมาตรา 112 กับคดีของพรบคอมพิวเตอร์ที่ประเทศเกาหลีนะครับท่านก็ให้การปฏิเสธทั้งหมดในศาลอาญานะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะครับไปรับการประกันตัวมาในเรื่องของ 500,000 บาทนะครับในเรื่องตรงนี้เนี่ยนะฮะทีนี้ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดเลยเนี่ยท่านก็บอกว่า ในเรื่องของ มีการเรียกว่าอาจจะ ให้มีการจะรอติดเรือนจำหรือไม่เนี่ยนะครับ ต้องผมเชื่อว่าก็คงไม่ติดอย่างแน่นอนเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่สำคัญอย่างเนี้ยมันเป็นบอกว่า จำเลยให้การปฏิเสธมาโดยตลอดบอกว่าอายุท่านก็มากแล้วได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ในชั้นสอบสวนเนี่ยท่านก็มีที่พักอาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่กันกับครอบครัวประกอบกับโจทก์ก็ไม่คัดค้านในการปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุผลสมควรเชื่อว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็จำเลย จะไม่หลบหนีไปอยู่ไหนแต่ท่านก็ถูกยึดพาสปอร์ตนะครับห้ามออกนอกราชอาณาจักรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะครับแล้วก็มีหลักประกันห้ามจำเลยเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ถือว่าก็ถูกยึดพาสปอร์ตนะครับผมก็คิดว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ทางด้านการบ้านการเมืองนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่า ท่านก็คงจะมีการเตรียมการพอสมควรในเรื่องนี้แล้วก็มีการเตรียมทีมกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าจะมีการประกันตัวไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตจากศาลนะครับให้แจ้งในเรื่องของห้ามเดินทางไปต่างประเทศนะครับและวาง เงินในเรื่องของการประกันตัวแล้วเนี่ย ถามว่าศาลอาญาเนี่ยนะครับจะมีการพิจารณาในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็คงจะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง อาจจะไม่ใช่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องรอกันนะครับอาจจะใช้ระยะเวลาในเรื่องของศาลอาญาพิจารณา 2-3 เดือนอันนี้ก็คาดการณ์กันไม่ได้แต่ผมคาดว่านะครับในเรื่องนี้เนี่ยเพราะท่านจะได้รับการปล่อยตัวจะได้รับการพักโทษเดี๋ยว1 ปีประเด็นสำคัญอยู่นี้ครับผมคิดว่าการพิจารณาของศาลอาญาเนี่ยคือในเรื่องของการเรียกว่าในเรื่องของการหมิ่นทั้งมาตรา 112 กับในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมคิดว่านะครับใช้คำว่าคิดว่าขีดเส้นใต้นะครับคุณพิริยาครับ ผมคิดว่าท่านก็คงจะไม่โดนคดีนี้นะครับแล้วก็คงจะเรียกว่าหลุดพ้นอย่างแน่นอนผมอาจจะมีการคิดผิดคิดถูกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เพื่อที่จะมาในเรื่องของการสู้สนามเลือกตั้งในเรื่องของเลือกตั้งอีก3 ปีข้างหน้าก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีอดีตนายกทักษิณชินวัตรผมคิดว่าท่านคงจะรอดอย่างแน่นอนเพราะท่านค่อนข้างจะเชื่อมั่นตัวเองนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีกันแล้วกันในเรื่องของศาลอาญานะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามในเรื่องของ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย ก็มีการนัดที่จะ40 สวยื่นถอดถอนท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เรียกว่าก็มีการเลื่อนไปแล้วเนี่ยนะครับก็เป็น จากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวันที่ 10 กรกฎาคมแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับให้ชี้แจงหลักฐานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประเด็นที่สำคัญก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ประชุมปรึกษาคดีเนี่ยกับประธานวุฒิสภานะครับพร้อมคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 170 วรรค 3นะครับแล้วก็ตามมาตราประกอบตามมาตรา 82 ว่าด้วยรัฐ ว่าด้วยตำแหน่งรัฐนายกรัฐมนตรีของท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับแล้วก็คุณพิชิตชื่นบานซึ่งพิชิตชื่นบานก็ได้ลาออกไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าการที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยผู้ถูกร้องที่หนึ่งเนี่ยได้นำความกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งเนี่ยนะครับผู้ถูกร้องที่สองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ถูกร้องที่สองเนี่ยขาดคุณสมบัติทีนี้ประเด็นสำคัญตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าพี่น้องท่านผู้ฟังก็ดีคุณพีรยาก็ดีทีมงานของเราเนี่ยสังคมก็ตระหนักรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรตามข่าวคราวเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเอาเรื่อง พูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายกันแล้วกันเนี่ยนะครับก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำหนดให้การมีการพิจารณาวันที่ 18 และก็เลื่อนออกไปเนี่ยนะครับให้มีการพิจารณาวินิจฉัยเนี่ย นะครับให้เป็นวันที่ 10 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเอาละก็คงจะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งทีนี้มาวิเคราะห์กันต่อนะครับผมก็คิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของ การแต่งตั้งเนี่ยนะครับก็คือถือว่าในช่วงขณะนั้นเนี่ย คุณวิชิตชื่นบานก็คงจะไม่ เรียกว่าไม่ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนในสถานะว่าท่านไปในเรื่องของ ถุง2 ล้านบาทเอาไป ฝากไว้ที่โต๊ะของการพิจารณาที่อัยการหรือที่ศาลผมก็จำไม่ได้แม่นเลยนะครับมันคงพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะจะผิดจะถูกก็ไปคงไปว่ากันตอนนั้นแต่ประเด็นสำคัญผมก็คิดว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็คงจะรอดเช่นเดียวกันในวันที่10 กรกฎาคมนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็น2คดีที่สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญครับคุณพิรยาครับ
ค่ะอาจารย์
ก็คือเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล อันนี้ก็เป็นที่เฝ้าจับตามองของคนที่อาจจะต่อต้านและคัดค้านของ
อืม
พรรคก้าวไกลซึ่งจากพรรคอนาคตใหม่ซึ่งถูก ยุบไปที่เรียบร้อยแล้วก็พรรคก้าวไกล
ค่ะ
ประเด็นสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ประชุมปรึกษาของจากคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้ร้อง โดย นะที่เป็นนายทะเบียนพรรคเนี่ยนะครับยื่นคำร้องในกรณีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องเนี่ยมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
นะครับและก็สำคัญที่สุดก็คือเข้าลักษณะกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับตามมาตรา
อืม
92 วรรค 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 เนี่ยนะครับไม่อยากจะใช้ศัพท์กฎหมายมากมายเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะสับสนเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าในฐานะที่เรียกว่าถ้าถูกเพิกถอนสิทธิ์นะครับ รับสมัครห้ามผู้สมัครเนี่ยนะครับก็คือว่าห้ามมิให้ผู้คณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง
อืม
และห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งทาง คณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องเนี่ย
ค่ะ
ถูกเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
อืม
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนดระยะเวลา10 ปีนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคซึ่งก็ยินดีการพิจารณาเนี่ยในวันที่3
อืม ค่ะ
กรกฎาคมพูดง่ายๆก็หมายความว่าจากวันที่18เนี่ยก็เลื่อนไปวันที่3 กรกฎาคมแต่ประเด็นสำคัญในการวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบเนี่ยผมคิดว่านะครับจากคุยกับนักวิชาการอาวุโสต่างๆบรรณาธิการข่าวอาวุโสต่างๆเนี่ยนักกฎหมายต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะ
ค่ะ
50-50 นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเอาละวันที่4
อืม ค่ะ
มิถุนายน 67 เนี่ยผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงทั้งหมด 9 ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่า ในเรื่องของวันที่ 18 เนี่ยมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายได้เห็นว่าข้อที่1เนี่ยนะครับคุณพิริยาครับ
ค่ะ
เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณากำหนดเนี่ยให้บุคคล เสนอบันทึกถ้อยคำยืนข้อเท็จจริงหรือความเห็นล่วงหน้าต่อศาลรัฐธรรมนูญตามประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ภายใน7วันนับแต่วันได้รับหนังสือประกอบการพิจารณา 2 มีคำสั่งให้นำพยานเอกสาร ในสำนวนการไต่สวนคดีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมารวมไว้ในสำนวนคดีนี้เพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและข้อ 3 กำหนดการพิจารณาต่อไปในวันพุธที่ 3 กรกฎาคมและข้อที่ 4 เนี่ยก็คือกำหนดให้คู่กรณีเข้ามาตรวจพยานหลักฐานในวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมถามว่าในกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมว่าก็ยังยื้อไปอีกยาวนานจากวันที่ 3 ก็ไปสู่วันที่ 9 ดังนั้นเนี่ยนะครับในกรณีนี้เนี่ยมันก็จะมีการ ประชุมกันไปอีกผมคิดว่าการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็คงจะ ยื้อไปจนถึงประมาณอาจจะกลางเดือนกรกฎาคมก็ได้ปลายเดือนกรกฎาคมก็ได้แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าพรรคยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่ายัง 50-50 มันอยู่ที่พยานหลักฐานและการชี้แจงและอยู่ที่กระแสของสังคมเนี่ยนะครับว่าจะ
อืม
มีการยึดมั่นมากน้อยขนาดไหนอย่างไรและก็ในขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ค่อนข้างจะหวั่นๆพอสมควรนี่เป็นการวิเคราะห์นะฮะว่า
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะถอยพอสมควรในการที่จะแสดงอาการอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อ
อืม
พระบรมวงศานุวงศ์ต่อรัชทายาทต่างๆนะครับอันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามว่ามัน จะมีผลอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องดูกันเนี่ยนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรในเรื่องการที่จะยุบพรรคก้าวไกลหรือจะเป็นอย่างไรในเรื่องตรงนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่คุณพีรยาได้เกริ่นในเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องศาลรัฐธรรมนูญมีมติในเรื่องกระบวน ในเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคือระดับอำเภอเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆ
ค่ะ
แต่ระดับจังหวัดเนี่ยผมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปเป็นผู้เข้าสมัครในเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับระดับอำเภอผมผ่านแต่ระดับจังหวัดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคนที่มีชื่อเสียงมากๆและคนที่มีคุณงามความดีมากๆเนี่ยในการทำสาขา
ค่ะ อืม
20 กลุ่มอาชีพเนี่ยผมสมัครในกลุ่มอาชีพคนเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงอันนี้ผมไม่ได้ขี้แพ้ชวนตีหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนคุณพิริยาตรงๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าสวในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามกระบวนการ
ค่ะอาจารย์
ตามรัฐธรรมนูญละเป็นไปตามกระบวนการของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ละแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็ผมคิดว่าเป็นสวจัดตั้งกันแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
มันมีการจัดตั้งเห็นได้ชัดเจนเลยบางคนได้คะแนน ถึงเนี่ย
อืม
18 เสียงนำโด่งไปจนถึง18มาถึง5เสียงเนี่ยมันแสดงถึงการจัดตั้งชัดๆเลยเนี่ยนะครับในสาขา
อืม ค่ะ อืม
20 กลุ่มอาชีพทุกคนที่มีโนเนม
อืม
ยกตัวอย่างอย่างคุณจักรพันธ์ยมจินดาอย่างเนี้ยนะครับคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ยตกหมดเลยนะครับคุณหมอเหรียญทองใครต่อใครทั้งหมดเนี่ยมันแสดงเห็นถึงความชัดเจนว่ามันมีการจัดตั้งอย่างเห็นได้ชัดและทุกคนบอกว่า
อืม โอ้ ค่ะ
อาจารย์ชยามันจัดตั้งชัดเจนเลยทุกคนก็บ่นแล้วก็ทุกคนก็วิเคราะห์กันหมดบรรดาคอการเมืองทั้งหลายนักการเมืองทั้งหลายบอกที่มันจัดตั้งทั้งนั้นแหละผมก็เลย
อืม
พอไม่ผ่านรอบเช้าผมก็กลับบ้านเลยแล้วผมก็ไม่อยากจะคิดอะไรก็ต้องเรียนตามตรงว่าในกระบวนการตรงนี้มันถือว่าเป็นกระบวนการที่มันไม่ใช่เป็นการ
อืม ค่ะ อืม
เลือกตั้งและประชาชนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยครับคุณปิริยาครับ
อืมค่ะ
ไม่ได้มีส่วนเข้าเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งเลยก็ขอวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเลือกตั้งสวในครั้งนี้มันเป็นการสวที่มีการจัดตั้งล้วนๆชัดๆเลยเนี่ยนะครับก็ขอวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนี่ยนะครับในเรื่องของคณะในเรื่องของการ
อืม อืม
เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาไปแล้วกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บรรดาบิ๊กเนมทั้งหลายเนี่ยร่วมกันเพียบเลยเนี่ยนะ
อืม อืมค่ะ
เอาละครับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างดีกว่าเนี่ยนะ
ค่ะเป็นไงคะ
ในเรื่องสงครามยูเครนเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า ในเรื่อง ที่มีการประชุมประชาคมโลกเนี่ยนะครับมีการเปิดแถลงการร่วมผู้นำ100ทั้งหมด90ประเทศ นะครับในเรื่องของการประชุมทั่วทั้งโลกเนี่ยมีการประชุมสันติภาพยูเครนประเด็นมีอย่างนี้ครับก็มีการประชุมที่วันที่ 15 ถึง 16 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
ในการประชุมสันติภาพยูเครนเนี่ย ทุกประเทศตำหนิประเทศรัสเซียทั้งสิ้นในเรื่องของการเรียกว่า กระทำการสร้างความทุกข์ทรมานตายล้างเผย
อืม
วิสัยทัศน์ร่วม3ด้านในเรื่องของการ เรียกว่าของประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าในเรื่องตรงนี้ก็เป็นการตำหนิรัสเซียที่ลุกรานยูเครนขอให้เกิดความทุกข์ยากลำบากยูเครนนะครับแล้วก็เป็นการตำหนิอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าอยากที่จะให้สงครามในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ย
ค่ะ
สิ้นสุดลงสักทีหนึ่งซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากในการที่จะ
อืม
ให้เรียกว่ามีการตำหนินะครับแต่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเนี่ยเขาบอกว่ายื่นเงื่อนไขให้ยูเครนเนี่ยยอมสละดินแดน4แคว้นและหยุดความพยายามเข้าสู่นาโต้เพื่อแลกกับความยุติสงคราม
ค่ะ
ก็เจอสวนกลับบอกว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระทั้งสิ้นนะครับเพราะอย่าลืมยูเครนนี่ก็เป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประกาศในวันที่ 14 มิถุนายนท่านปูตินเนี่ยนะฮะบอกว่าจะยอมยุติสงครามในยูเครน
อืม
หากรัฐบาลยูเครนตกลงที่จะยกเลิกความพยายามที่จะเข้าร่วมในองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เนี่ยนะครับหรือนาโต้เนี่ยแล้วก็มอบทั้งหมดใน4แคว้น
ค่ะ
ที่รัสเซียอ้างสิทธิให้แก่รัสเซียซึ่งข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่าถูกยูเครนเนี่ยปฏิเสธในเรื่องอย่างแข็งกร้าวให้กับโดยทันควันพูดง่ายๆก็หมายความว่าถ้า ประเทศยูเครนเนี่ยไม่เข้าในองค์การนาโต้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หยุดยกเลิกสงครามเนี่ย
อืม
ก็จะเรียกว่าประเทศรัสเซียเนี่ยก็จะยุติสงครามทันทีดังนั้นเรื่องนี้ผมก็คิดว่าก็คงจะต้องเป็น
อืม
สงครามการสู้รบกันไปอีกยาวนานพอสมควรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะต้องว่ากันว่าจะเป็นยังไง
อืม
และข่าวสุดท้ายครับคุณพิยาครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ผมคิดว่าการเมืองของประเทศอังกฤษในขณะนี้เนี่ยก็คือของท่านนายกรัฐมนตรีริชีซูนักเนี่ยก็อาจจะแพ้ราบคาบนะครับของพรรคอนุรักษ์นิยมหรือพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยต่อพรรคเลเบอร์หรือพรรคแรงงานเพราะว่าจะมีการโพลล่าสุดเนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่
อืม
15 มิถุนายนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับซึ่งเรียกว่าการแถลงนโยบายทั้งสองพรรคพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรืออนุรักษ์นิยมกับพรรคแรงงานเนี่ยนะครับก็มีการแถลงว่าใน1สัปดาห์เนี่ยซึ่งจะมีขึ้นก่อนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะมีการเลือกตั้งผู้นำอังกฤษเนี่ยในวันที่
ค่ะ
4 กรกฎาคมเนี่ยก็อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทของชื่อสวานต้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทวิจัยการตลาดเนี่ยมีการเก็บข้อมูลวันที่ 12 ถึง 14 มิถุนายนเนี่ยนะครับพบว่าเคียร์ สตาร์เมอร์เนี่ยผู้นำฝ่ายค้านของพรรคแรงงานเนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนเนี่ย 46% เพิ่มมา 2% จากงานสำรวจเมื่อ 5 วันก่อนขณะที่พรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยคะแนนร่วงลงไปเนี่ย 4% มาสู่ระดับที่ 21% คือต่ำมากเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พรรคแรงงานเนี่ยมีคะแนนห่างจากพรรครัฐบาลเนี่ยจากพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ย 25% นะฮะคุณพิรยาซึ่งสูงมากๆดังนั้นเนี่ยนะครับนางตั้งแต่ริชทรัสเนี่ยอดีตผู้นำนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งก่อนที่จะมาถึงนายริชีซูนักเนี่ยซึ่งเป็นเรียกว่าเชื้อสายชาวอินเดียเนี่ยนะครับดำเนินนโยบายลดภาษีจนนักลงทุนเทขายพันธบัตรอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นธนาคารกลางต้องเข้ามาแทรกแซงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลสำรวจของ
ค่ะ
Survation เก็บข้อมูลมาโดยตลอดเนี่ยตั้งแต่พฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยอาจได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเพียง72ที่นั่งจากทั้งหมดเนี่ย650ที่นั่งขอเน้นย้ำนะครับพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรืออนุรักษ์นิยมเนี่ยอาจจะได้ที่นั่งเพียง72ที่นั่งจาก650ที่นั่งและพรรค้แรงงานเนี่ยอาจจะได้ที่นั่งในสภาถึง456ที่นั่ง
โอ ค่ะ
ดังนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้ผมคาดการณ์ได้เลยนะครับว่าพรรคแรงงานเนี่ยก็จะได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นในเรื่องของนายเคียร์สตาร์เมอร์นะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านพรรคแรงงานแล้วได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นคนของพรรค แรงงานอย่างแน่นอนในการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีของ ทั้งสองพรรคนี้เนี่ยนะครับในวันที่ 4 กรกฎาคมที่ถึงนี้ครับของแต่นี้ก็เป็นข่าวคราวจากต่างประเทศแล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีจะสังเกตได้ว่าถ้าจะดูใน
อืม
YouTube ในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมจะสังเกตได้ว่า อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ย
อืม
โอ้มาหาเสียงอย่างมากมายทีเดียวให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับแล้วก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เจอทั้ง34คดีเนี่ยก็อาจจะบอบช้ำมากเพราะว่าจะมีการเลือกตัวแทนของพรรครีพับลิกันในเดือนกรกฎาคมปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะถูกนำเสนอเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันหรือไม่อย่างไรเพราะถูกเรียกว่า
ค่ะ อืม
discredit อย่างมากมายทีเดียวในเรื่องของ34คดีที่เรียกว่าอาจจะเสียชื่อเสียงอย่างมากเนี่ยนะครับในการถูกเลือกตั้งในเรื่องของการเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันครับคุณธีรยาครับในประเทศอเมริกาครับ
อืม ค่ะอาจารย์ก็วิเคราะห์ได้ละเอียดยิบเหมือนเดิมเลยเนี่ยนะคะเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในรอบช่วงนี้นะคะอาจารย์คะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนะคะที่ได้มาพูดคุยนะคะสรุปสถานการณ์ต่างๆรวมถึงวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆรอบประเทศไทยรวมถึงรอบโลกเนี่ยนะคะให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ